พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง สวัสดีค่ะ ดิฉัน เอ็ม ที สิบ มุกแคท เอซินี ธีระดวงมณี ทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะ จังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่ในบริเวณรอยต่อระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน สระบุรีเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ เพียบพร้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งด้านประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา ประเพณีโบราณ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และงดงาม น่าอัศจรรย์อยู่อีกเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญ สระบุรียังเป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อภาคอุตสาหกรรมลำดับต้นๆของประเทศไทย โดยมีที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมมากมายที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกด้วย จึงนับได้ว่าจังหวัดสระบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งทางธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม และอุตสาหกรรมของประเทศไทย อีกทั้งจังหวัดสระบุรียังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ สามารถเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียว และยังมีกิจกรรมต่างๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละฤดู ทำให้สามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และในฐานะที่มุกได้รับตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาประจำจังหวัดสระบุรี มุกจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยว การกีฬา รวมไปทั้งธุรกิจชุมชนของจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ